ครับสวัสดีครับแฟนคลับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับมาเกาะติดกันต่อกับ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ใกล้เลือกตั้งเข้ามาเต็มทีเนี่ยนะครับ วันนี้จะมาดูกันที่โพลของสื่อหลัก สองค่ายสามค่ายแต่ว่าวันนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับ วันนี้มีเสียวครับ วันนี้มีเสียวเนี่ย มีเสียวยังไง เดี๋ยวผมจะไปให้ดูกันก่อนเลยก่อนที่จะไปดูวันนี้จะมีโพลของไทยไทยรัฐโพลนะฮะ แล้วก็มติชน X Daily News ด้วยนะแล้วก็มีโพลของ ใน เครือมติชนด้วยเนี่ยนะครับ ผมให้ไปดูที่บอกว่ามีเสียวนี่มีเสียวตรงไหน แล้วที่บอกว่าส้มเหนือกว่าแดงเนี่ยที่จั่วหัวไว้อย่างนั้นเนี่ยส้มเหนือกว่าแดงยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาไล่ให้ดูเพื่อที่จะเกาะติดเรื่องนี้กัน อาจจะพูดเรื่องโพลกันบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่า มันต้องจับกระแสความเคลื่อนไหวซึ่งการเมืองนี่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ มาดูอันแรกกันเลยนะเดี๋ยวให้ไปดู ของมติชนโพลที่บอกว่ามีเสียวเนี่ย คืออย่างนี้ อันนี้เนี่ย ถ้าดูจากโพล ชิ้นนี้เนี่ยนะครับที่ออกมาเมื่อวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ย อาจจะทำให้ บรรดา คนของเพื่อไทยนี่กระดีกระดาขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าผลโพลมันออกมาอย่างนี้ครับเขาไปสำรวจ ในนี้เขาบอกว่า สำรวจมาต่อเนื่องมาตั้งวันตั้งแต่เดือนธันวา มาเอ่อเอ่อสิบแปดธันวาแล้วก็ เขาเพิ่งมาเปิดโพลเมื่อวันที่แปดสรุปเมื่อวันที่แปดมกรานี่นะครับ เขาไปสำรวจไม่ใช่ไปสำรวจครับเขาเขาโหวตสำรวจผ่านสื่อออนไลน์นะเดี๋ยวนี้ที่ผมพูดวันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของสื่อออนไลน์หมดเลยนะครับ ของมติชนเนี่ยที่ X เขาร่วมกับ Daily News เนี่ยนะครับเขาสำรวจมาทั้งหมดเนี่ย เก้าหมื่น สามพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัวอย่างนะครับ คำถามแรกนี่ก็คือ บุคคลที่กลุ่มตัวอย่างอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือใคร ก็คือนายกที่ใช่ในหัวข้อดูตรงตรงกลางที่เป็นตัวเลขแถวสองนะครับ ปรากฏว่าที่บอกว่ามีเสียวก็คืออันนี้แหละครับ ปรากฏว่าอันดับหนึ่งที่มานี่ก็คือยศชนัน วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยครับ มาอันดับหนึ่งได้ สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับสองเป็นเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชนได้ สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือดร.เชนยศชนันเนี่ย ถ้าเป็นภาษา จิ๊กโก๋หน่อยนี่เขาบอกว่า ปาดหน้าเท้งขึ้นไปแบบเฉียดฉิวมากเลย สามสิบเก้าจุดสอง กับ สามสิบแปดจุดแปด เนี่ย มันเกิดอาการเสียวตรงนี้แหละครับ ตรงนี้นี่ผมเข้าใจว่า คนเพื่อไทยนี่คงจะเป่าปากเฟี้ยวฟ้าวกันใหญ่เลยเนี่ยนะเพราะว่า ยศชนัน ปาดหน้าขึ้นไปเป็นที่หนึ่งเพราะถ้าใครที่ติดตามโพลมาจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเท้งยืนที่หนึ่งมาตลอดแต่ว่าโพลนี้เนี่ย ยศชนันขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง ไอ้ที่บอกว่ามีเสียวก็คือตรงนี้เนี่ยนะทีนี้มาดูอันดับสาม อันดับสามนี่ปรากฏว่าเป็นศิริกัญญา ตันสกุล ไหมศิริกัญญาจากแคนดิเดตจากพรรคประชาชน ได้ เอ่อ สามจุดสอง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งของพรรคประชาชนนี่เขาติดมาสามคนเลยนะครับอีกคนหนึ่งก็คือวีระยุทธ กาญจน์ชูฉัตรนี่ก็เป็นแคนดิเดตอีกคนของพรรคประชาชนเนี่ยได้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว หนูอนุทินไปอยู่ตรงไหนหนูอนุทินได้อันดับสี่ครับ เท่ากับ คุณหญิงสุดารัตน์หนูอนุทินเนี่ยได้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้จุดที่น่าสังเกตก็คือว่า คะแนนของเท้งเนี่ยถ้าเราไปดูคะแนนของเท้งเนี่ยปรากฏว่า ได้ แพ้ไปแค่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนี่ยนะซึ่งมันเฉียดฉิวมากแต่ว่าถ้าไปดูของไหมกับของวีรยุทธ์ของไหมศิริกัญญากับของวีระยุทธ กาญจน์ชูฉัตรเนี่ย ซึ่งเป็นของพรรคประชาชนเนี่ยเขาได้ สามจุดสอง กับสอง มาบวกกันก็เป็น ห้าจุดสอง เนี่ยถ้าไปบวกกับเท้ง สามจุดแปด เนี่ยเขาเท่ากับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือทั้งสามคนเนี่ยคะแนนเนี่ยถ้าเอามารวมกันเนี่ยมันจะมากกว่าของเพื่อไทยของ ยศชนันไอเนี้ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับตรงคะแนนพรรคด้วยเนี่ยถ้าท่านไปดูแถวซ้ายเนี่ยนะครับ พรรคที่ชอบเนี่ย คำถามก็คือพรรคที่กลุ่มตัวอย่างจะสนับสนุนในการเลือกตั้งปีหกเก้านี่นะ เอ่อสนับสนุนพรรค พรรคไหนหรืออยากได้พรรคไหนเนี่ยปรากฏว่าอันดับหนึ่งเป็นพรรคประชาชนนะครับหรือพรรคส้มเนี่ยได้ สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แถวซ้ายสุดนี่นะอันดับสองเป็นพรรคเพื่อไทยครับ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างกันอยู่ชัดเจน ตรงนี้ก็ ถ้าดู สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วถ้าไปดูตัว ตัวแคนดิเดตนายกสามคนของพรรคส้มเอามารวมกันมันได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ก็ก็ มันก็ไปในทางใกล้เคียงกันเนี่ยนะ ส่วนพรรคภูมิใจไทยนี่ถ้าดูซ้ายสุดนี่พรรคภูมิใจไทยไปอยู่อันดับสี่ ได้ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่อันดับสามเป็นพรรคโอกาสใหม่อันนี้อาจจะงงๆว่ามายังไง นะ ก็ไม่เป็นไรฮะโอกาสใหม่จริงๆเป็นพรรคที่เพิ่งตั้งใหม่ บางคน <laughs> บางคนเรียกว่าพรรคข้าราชการอะไรไปโน่นนะขึ้นมาที่สามได้ยังไงก็ยังงงๆอยู่นะครับไม่เป็นไรครับ ทีนี้ถ้าท่านดูผลโพลตรงนี้เนี่ย ผมสรุปสั้นๆอย่างนี้นะครับว่า ถ้าดูตรงนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยยศชนันพอเบียดเท้งขึ้นมาปาดหน้าเท้งขึ้นมานิดเดียวเนี่ยแบบเฉียดฉิวที่บอกว่ามีเสียวนี่นะ มันก็ทำให้ทางคนเพื่อไทยเขาเขาคงกระดีกระดาขึ้นมาหน่อยแล้วก็ ถ้าถ้าพูดกันตรงๆตรงนี้เนี่ยไอการวางตัวของ ยศชนันขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกหลัก ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยถือว่าเขาก็มาถูกทางนะคือเขาวาง บทบาทวาง ตำแหน่งหรือวางโพสิชันทางการเมืองได้ ต้องถือว่าได้ผลอยู่นะที่เอายศชนัน มาเป็นแคนดิเดตแล้วก็โดยบุคลิกโดยโดยบทบาทโดยการวาง ท่าที แนวทางอะไรต่างๆในการแสดงออกในการที่ เข้ามามีบทบาทในทางการเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยเขาก็ทำยศชนันเองเนี่ยเขาก็ทำได้ ได้ตามเป้าหมายนี่นะมันก็เลย กลายเป็นว่าเขาก็ค่อนข้างมาถูกทางแล้วนี่นะครับ แต่ว่าถ้าดูจากทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า ฐานมวลชนของส้มกับแดงเนี่ยยังเป็นฐานหลัก อยู่บนไม่ใช่ฐานหลักอยู่บนออนไลน์ก็คือออนไลน์ก็ยังเป็นฐานที่สำคัญของทั้งส้มและแดงเนี่ยนะ ผมตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ ผมก็เคยพูดไปในคลิปก่อนๆนี้เนี่ย คือถ้าดูของเก่าเนี่ยโดยเฉพาะผลการเลือกตั้งหกหกเนี่ยชัดเจนว่า ทางค่ายเพื่อไทยนี่ใช้สื่อออนไลน์ยังไม่ค่อยดียังสู้พรรคส้มไม่ได้พูดง่ายๆนะ แต่ว่าพอมารอบหลังนี่รู้สึกว่าเพื่อไทยนี่เขาค่อนข้างจะปรับตัวเรื่องนี้ไปได้เยอะนี่นะเขาอาจจะหันมาใช้ทางสื่อออนไลน์ ได้ผลมากขึ้นแล้วก็ คนของ เพื่อไทยเนี่ยที่เป็น ฐานเสียงฐานมวลชนเนี่ยก็หันมา ใช้สื่อออนไลน์ กันมากขึ้นเนี่ยเพราะจะถ้าสังเกตนี่เราจะเห็นว่ามีคนที่ ก็ก็ก็ส่วนหนึ่งก็คนเป็นคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่เข้าไป ฟาดฟันกับทางพรรคส้มนี่ค่อนข้างเยอะอยู่นะมันก็ทำให้เห็นว่าฐานของคนเพื่อไทยที่ ขึ้นไปเล่นบนออนไลน์นี่น่าจะมีมากขึ้นซึ่งไม่แน่ใจว่านี่เป็น ยุทธวิธียุทธศาสตร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเข้าใจว่าน่าจะต้องใช่เพราะว่า มันเป็นช่องทางสำคัญของการทำ การเมืองยุคปัจจุบันเนี่ยนะ ทีนี้ผมจะให้ดูอีกอีกอีกโพลหนึ่ง เป็นของมติชน เนี่ยก็พูดของมติชนก็แถมของมติชนไปให้จบเนี่ยนะ ตรงนี้ถ้าดูจากหัวข้อเนี่ยนะท่านคิดว่าพรรคการเมืองใดจะได้สสระบบเขตสี่ร้อยที่นั่งมากที่สุดอันนี้เขา ทำเมื่อวันที่ผมไม่แน่ใจเขาให้โหวตวันที่เจ็ด หรือวันที่แปดแต่ว่าผลนี่ออกมาวันที่แปดนะ ปรากฏว่า จากผลโหวตเนี่ยนะฮะ ว่าพรรคใดจะได้สสเขตมากที่สุดเนี่ยนะพรรคประชาชนมาที่หนึ่งครับ แถวล่างสุดเนี่ยท่านจะเห็นว่าจะไม่ว่าจะเป็นสื่อมติชนหรือว่าสื่อในเครือมติชนสองอันเนี่ยนะ คะแนนจะมา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นำขาดทั้ง เพื่อไทยและภูมิใจไทยเพื่อไทยเนี่ยมาอันดับสองได้สามสิบสองได้สิบเอ็ดแล้วก็ได้สิบส่วนภูมิใจไทยเนี่ยได้ต่ำมาก สิบหก เจ็ดแล้วก็สองอันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นผลโหวตผ่านออนไลน์เนี่ยนะครับก็ให้ให้มาดูในส่วนของสสเขต ประกอบ ทีนี้มาดู มาดูอีกโพลหนึ่ง ที่ ถ้าท่านเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยนะท่านอาจจะ เห็นเห็นผลที่โหวตออกมาเนี่ยมันจะต่างกันเลยกับ ของ มติชน X Daily News เมื่อตะกี้ที่ให้บอกว่าที่มันเป็นโพลที่มีอาการเสียวเกิดขึ้นเพราะว่า ยศชนันปาดหน้าเท้งขึ้นไปแบบ เฉียดฉิวมากแต่ว่าพอมาดูของ ไทยรัฐโพลเนี่ยนะครับอันนี้เขา เขาไปทำเออไม่ใช่เขาไปแหละเขาก็โหวตผ่านออนไลน์นี่แหละให้ให้คนอ่านของไทยรัฐเนี่ย โหวตเมื่อวันที่สี่ถึงวันที่เก้ามกราคม นะครับ เอ่อจำนวนคนที่เข้ามาตอบคำถามผ่านสื่อออนไลน์ของไทยรัฐเนี่ยนะ สี่หมื่นกับแปดสิบห้า คน เขาก็ถามสอง เรื่องเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะก็คือเรื่องตัวบุคคลก็คือตัวแคนดิเดตนายก บุคคลที่คุณสนับสนุนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ คำตอบมันก็ออกมาอย่างที่ท่านเห็นที่เป็นภาพบุคคลมีเท้งมียศชนันมีหนูอนุทินเนี่ย ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยมาอันดับหนึ่งนะครับได้ สามสิบสามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทิ้งห่างอนุทินอนุทินมาอันดับสองครับ แต่ทิ้งห่างทิ้งขาดเลยเนี่ยนะอนุทินมาอันดับสองได้ สิบสามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยศชนันนี่ไปอยู่ที่สามนะครับ ยศชนันไปอยู่ที่สามได้ สิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อภิสิทธิ์เป็นที่สี่ได้ สิบ จุด สี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คนอื่นที่เหลือก็ไม่เป็นไรนะเอาเฉพาะตัวหลักๆเนี่ย พอมาดูตรงนี้เนี่ยท่านจะเห็นว่ามันจะต่างกับผลของมติชนตะกี้เนี่ยนะ ผลของมติชนตะกี้เนี่ยถ้า ถ้าดูตะกี้เนี่ยก็จะเห็นว่าของ เอ่อยศชนันเนี่ยสามสิบเก้าเท้งมาอันดับสอง สามสิบแปด แต่พอมาของไทยรัฐนี่เท้งนำขาดเลยทิ้งห่างไปเลยยศชนันไปอยู่อันดับสามเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เอาข้อมูลมาเทียบให้ดูเนี่ยเพื่อท่านจะได้ เห็นว่ามันสองโพลเนี่ยมันต่างกันอยู่ชัดเจนมากเลยนะทีนี้พอไปดูในส่วนของ ข้างล่างเนี่ยนะท่านดูข้างล่างเนี่ยนะหัวข้อพรรคการเมืองที่คุณจะ พรรคการเมืองที่คุณจะสนับสนุนเนี่ยนะ เป็นพรรคไหนเนี่ยปรากฏว่าคำตอบ พรรคประชาชนก็มาที่หนึ่งได้ สี่สิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าไปดูกับเพื่อไทยมาอันดับสองเนี่ยจะเห็นว่ามันต่างกันชัดเจนมากเพื่อไทยได้ สิบสามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ภูมิใจไทยใกล้เคียงกับเพื่อไทยมากก็คือได้ สิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประชาธิปัตย์ได้ สิบจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยพอเห็นตรงนี้จะเห็นว่าคือถ้าเราไปดูของ โพลมติชนเนี่ยพรรคประชาชนได้ สี่สิบห้า เพื่อไทยได้ สามสิบเก้า นี่ ต่างกันชัดเจนแต่ว่าไม่ห่างกันมาก แต่พอมาดูของไทยรัฐเนี่ย เอ่อ พรรคประชาชนได้ สี่สิบเอ็ด พรรคเพื่อไทยได้แค่ สิบสาม เท่านั้นเองนะในส่วนของพรรคเนี่ยนะครับ อันนี้มันก็เป็น จุดที่แตกต่างที่ผมเอามาให้ท่านดูโพลสองโพล ที่เป็นสื่อหลัก ของไทยนี่นะเป็นสื่อใหญ่ก็คือมติชนกับ ไทยรัฐนี่นะ ทีนี้ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ สอง สองโพลนี้แตกต่างกัน ในระดับที่ที่มีส่วนที่แตกต่างกันได้ชัดเจนโดยเฉพาะตัวผลโหวตนายกนี่นะ หรือว่าความการทิ้งห่างของผลโหวตในส่วนของพรรคนี่ก็แตกต่างกันเนี่ยนะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ย เอามาเปรียบเทียบให้ท่านดูเพราะว่าโพลที่มันเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยมันเป็นการจับกระแสความเคลื่อนไหวณวันนี้นะฮะ ในอีกสองวันสามวัน ห้าวันเจ็ดวันหรือว่าใกล้เลือกตั้งนี่ ผลมันมีโอกาสที่จะแปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันจะมีตัวแปร ขึ้นอยู่กับความเคลื่อนไหวขึ้นอยู่กับประเด็นหรือว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มีใครได้ใครเสียอะไรเกิดขึ้นมันมีเรื่องประเด็นการเมืองมันมีความเคลื่อนไหวที่เกิดผลลบผลบวกอะไรแต่ละพรรคเนี่ยมันจะมีแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพรรคเนี่ยแต่ละ แคมเปญที่ปล่อยออกมาหรือว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันส่งผลบวกกับแต่ละพรรคหรือเปล่าหรือมันส่งผลลบกับพรรค แต่ละพรรคหรือเปล่ายังไงเนี่ยไอ้ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะมันจะเป็นตัวแปรสำคัญต่อคะแนนเสียง อย่างมาก แล้วอย่างที่ถ้าท่านติดตามการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าพรรคประชาชนนี่นะ ตอนแรกเนี่ยคะแนนอาจจะไม่ได้นำมากเนี่ยนะแต่ว่าพอช่วงประมาณเจ็ดวันก่อนเลือกตั้งเนี่ยมีแคมเปญ มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเนี่ยปรากฏว่าคะแนนพรรคพรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคประชาชนขอโทษที พรรคก้าวไกลโหมาแบบ พุ่งทะยานเลยเนี่ยนะจน สสได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนเพิ่มขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ครั้งแรกเนี่ยพรรคอนาคตใหม่ได้แปดสิบเอ็ดคนเท่านั้นเอง อันนี้ก็ มาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งว่าอันนี้เป็นผลที่ดูกันเฉพาะวันนี้นะครับ ดูกันวันนี้ท่านก็จะเห็นว่าพรรค ประชาชนเนี่ย ก็ยัง ถ้าดูจากคะแนนโดยรวมเนี่ยนะยังเหนือกว่าเพื่อไทยอยู่ นะส้มก็ยังเหนือกว่าแดงอยู่เพียงแต่ว่าผลโพลของมติชนเนี่ย ยศชนันปาดหน้าเท้งเป็นแบบเฉียดฉิวมากแบบมีเสียวอะฮะจุดสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองก็เลย เอามาให้ดูกันแล้วก็ติดตามกันต่อไปโดยเฉพาะสองพรรคนี้เนี่ยนะ ซึ่งมีฐานมวลชนส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นฐานเดียวกันอยู่นี่นะก็ต้องติดตามดูกันต่อไปว่า แดงจะแย่งคะแนนเสียงของส้มได้ไหมแล้วส้มเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมี วันที่สิบเอ็ดนี่เขาจะมีการเปิดนโยบายแล้วก็ช่วงนี้เขาก็มีการเปิด ทีมผู้บริหาร ที่ ถ้าส้มได้เป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นทีมที่ได้มาเป็นรัฐมนตรีนี่ก็มี มีว้าวเยอะแล้วก็เป็นบุคคลระดับ ตัวเป้งๆระดับท็อปๆระดับหัวกะทิแล้วแล้วแนวทางของส้มนี่เขาจะแตกต่างจากพรรคอื่นเขาทำการเมืองแบบใหม่จริงๆอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ก็ แต่ต้องการเอาทั้งหมดเนี่ยมาเพื่อให้ท่านได้เห็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตอนนี้การเมืองกำลังดุเดือดมากขึ้นทุกวันติดตามกันใกล้ชิด เราจะได้เห็นอะไรกันมากขึ้นครับนี่คือ Spotlight ทเวนตี้โฟร์ กับผมพิศิษฐ์ แทนทิว แล้วเจอกันใหม่ครับ